มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาไปหาหมอ หมอก็ถามเลย คุณเป็นอะไรมาครับ ผมเป็นโรคประสาทครับ ทำไมคุณถึงคิดว่าเป็นโรคประสาทล่ะครับ หมอฟังดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คือว่าผมอยู่กินกับภรรยา ซึ่งภรรยาก็มีลูกติด เป็นสาววัย 20 ปี อยู่มาไม่นาน ลูกเลี้ยงของผม ก็ไปแต่งงานกับพ่อผม ก็เท่ากับว่า เธอนั้นเป็นลูกเลี้ยงผม แล้วก็เป็นแม่เลี้ยงผม ส่วนพ่อของผม ก็กลายเป็นลูกเขยของผม ต่อมาผมมีลูกกับภรรยาหนึ่งคน ลูกของผม เลยกลายเป็น น้องของแม่เลี้ยงผม แล้วก็ต้องกลายเป็นน้าของผม และอีกไม่นาน พ่อของผม ก็มีลูกกับลูกเลี้ยงของผม ลูกของพ่อผม ก็กลายเป็นน้องของผม แล้วก็เป็นอาของผม ส่วนภรรยาของผม ก็กลายเป็นยายของน้องผม แล้วก็เป็นยายของผมด้วย ส่วนผม เป็นสามีของยาย แล้วผมก็กลายเป็นตาของตัวเอง จากนั้น ผมก็เป็นโรคประสาทแดกเลยครับ หมอก็แนะนำว่า คุณอย่าไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะครับ เพราะตอนนี้หมอก็ประสาทแดกแล้ว